อันไหน
เอาเดียวค่ะ
อันเดียวอันเดียว
แค่นี้เดียว
อยากนี่เลย บ๊ายบาย
ได้บายเออแค่มีแค่นี้เหรอพี่
ค่ะ
หมดแล้วยังหมดแล้ว
หมดแล้วอันเดียวค่ะทุเรียน
โอ้ดีเนาะ
ค่ะ นี่พี่เอามาแล้ว เอาอีกไม่เอาไม่เอา เพราะว่า
นี่ก็ห้าขวดแล้ว
นี่ไม่เอา เอาหมูเอาไป
เอาแล้วของพี่ได้ครบแล้วค่ะ
ได้อันเดียวค่ะ
พี่คะส่งมอบคืน ขอบคุณค่ะ
<laughs> สวัสดีพี่บ๊ายบ
ค่ะ
สวัสดี
สวัส
าย
ค่ะพี่
ดีครับ
สวัสดีจ้า
อืม
สวัสดีครับ แล้วเจอกันอีกนะสวัสดีครับ
ดี นะ
เออเดี๋ยวเจอกันอีกนะโอ้ตัวน้อย
อืม ขอให้เที่ยวสนุกนะพี่นะนะโชคดีครับน่ารักน่ารักน่ารักครับผมครับผมเดี๋ยวกลับมาก่อน
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะป๊อปพาพี่ไปเที่ยว จ้ะ
ไปกันอีกนะนะ
ไม่ลืมพี่มีของพี่แล้วค่ะ
อีหน่อยนาใส่ไปแล้วใช่ไหม
อืม
อ่า
<laughs> สองพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กำเงินดาวไปแล้ว
บ๊ายบายพี่สวัสดีครับครับผมครับผมสวัสดีครับ
ไปครับขับรถไปดีๆนะ คุยกัน
เดี๋ยวป๊อปป๊อปเปิด